สวัสดีครับ วันนี้ผมเลิศศักดิ์จาก The Wisdom Bangkok นะครับ ก็จะนำเสนอโครงการที่ชื่อ SoundGood นะครับ ในภายใต้tagline ชื่อ Deals That Matter ให้กับทางด้านซอฟต์แวร์ดีนะครับผม ในแง่ของปัญหาที่เรามองนะครับ ปัญหาคือในท้องตลาดเนี่ยคนที่เป็น retail หรือว่าเป็นทีวีต่างๆนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้โฆษณาเนี่ยกับลูกค้าเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนนะครับเขามี ton of deal เลยล่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาของลูกค้าเนี่ยคือแบบได้รับดีลเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็สุดท้ายเขาไม่เคยได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า solution คือการที่เราจะใช้เรื่องของเทคโนโลยี 3 ตัวนี้นะครับ มีเรื่องของ Mobile Cloud IPS เนี่ยที่จะส่ง content หรือว่า deal ให้เขาเนี่ย based on context การใช้ Big Data แล้วก็ behavior before purchase ที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า data behavior เนี่ยสำคัญกว่า data ที่ได้จาก survey เพราะว่าบางทีเราถามลูกค้าเนี่ย survey 1 2 3 4 5 แต่ว่า behavior พฤติกรรมจริงๆเนี่ยหลังจากที่เขาตอบเราเนี่ยเขาไปทำเป็นอย่างอื่นไปหมดนะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาทำจริงๆ มันต่างกันเยอะ จากตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะได้ personal deal ที่ matter กับเขา matter กับ behavior ของเขานะครับ แล้วก็ deal เนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ระยะเวลา 5 นาทีเดินถึงนะครับ SoundGood เนี่ยคือ personal deals on demand นะครับใช้เทคโนโลยี 3 อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้ว โดยใช้มีคลื่นเสียงแล้วก็ Bluetooth 4.0 แล้วก็ ตัวทางด้าน Wi-Fi เนี่ยในอนาคตนะครับในการ identify location ของลูกค้านั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น market size เนี่ยเรามองว่า market size ของตัวโครงการนี้นะครับในฐานะ investor ที่มองเป็น big data เนี่ยประมาณ 16.3 ล้านเหรียญนะครับส่วนเรื่องของตัว mobile user เนี่ยนะครับคือเป็น personal shopper เนี่ยหรือว่า retail เนี่ยที่มองเป็น advertising ที่ค่อนข้างจะ effective ที่สุด เพราะว่าอยู่ที่บน mobile นะครับก็อยู่ที่หน้าร้านด้วย เพราะฉะนั้น conversion rate จะสูงมากสำหรับ ad ประเภทนี้นะครับตลาดมีประมาณ 18 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ predict โดย Gartner นะครับแต่นี้ในเรื่องของการแข่งขันในท้องตลาดเนี่ยก็มีเรื่องของการที่เด็กแจกใบปลิว ซึ่งส่วนใหญ่จะ waste แล้วก็ไม่ได้สามารถทำ target ได้แล้วก็บางทีน่ารำคาญ Shopkick เนี่ยก็จะเป็น call center เพราะว่าโฟกัสใน loyalty program นะครับแล้วก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ลูกค้าต้องการนะครับเรื่องของ loyalty program แต่ถ้าเกิดลูกค้าเปิดร้านใหม่เนี่ยแน่นอนเขาอยากจะทำให้แบบ tool ที่เขาได้มาเป็น profit center ซึ่งเรามองตัวเองเหมือนกับคล้ายๆเป็น lucky cat หรือ Japanese cat นะครับที่แบบดึงคนได้แล้วก็ mind reading สามารถรู้ว่า context แล้วก็ profile ของ user นี่อยู่ตรงไหนอะไรยังไง เรื่องของ business model canvas เนี่ย revenue เราจะผมมองจากขวาไปซ้ายนะครับเราก็จะมี revenue หลักๆนี่คือจากการขายกล่องแล้วก็ได้จากค่าโฆษณานะครับในเรื่องของ customer segment มีแบรนด์มี SME มี smartphone user นะครับ customer relationship จะใช้ AE call center web service นะครับ channel เนี่ยก็จะมี ad agency retail แล้วก็เว็บออนไลน์นะครับเพื่อ deliver most effective ad มีเรื่อง location cloud time mobile แล้วก็ link exchange และ win-win business model ซึ่งจะอธิบายในหน้าถัดไปแล้วก็ profile ของเขานะครับ อันนี้คือเป็นด้านหลักๆนะครับ ซึ่งผมจะไม่ go ละเอียดในด้าน detail ของด้าน operation นะครับ key resource ของเราตอนนี้เรามีการส่ง IP ในเรื่อง ultrasonic เข้าไปแล้วนะครับ แต่อยู่ในระหว่างการระยะการรออยู่ นะครับในแง่ของ marketing strategy ของเราเนี่ยคือเรามีเรื่องของการที่แบ่ง market เป็น3ตลาดนะครับคือ broadcasting ก็คือได้แก่ทีวี radio แล้วก็ Shopkick ได้ Shopping Mall นะครับซึ่งเป็น category เดียวกับ Shopkick แล้วก็ Individual Shop กับ SME นะครับซึ่งใน 2 ตลาดแรกเนี่ยเราจะใช้เรื่องของ Agency Approach คือให้เขาจ่ายค่า subscription หรือ revenue sharing ในการติดกล่องแล้วก็ลงโฆษณากับเราเราช่วยขายได้นะครับแต่ส่วนของ SME เราจะดึงดูดเย้ายวนใจให้เขาซื้อกล่องเนี่ยโดยที่กล่องที่เขาซื้อได้เนี่ยเขาจะเสมือนกับได้โฆษณาฟรีใน Ad Network ของเราหมายความว่าต่างคนต่างซื้อกล่องเวลามีคนเดินผ่านหน้าร้านเขาเนี่ยสองคนเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ที่จะโฆษณาในกล่องของชาวบ้านเนี่ยหรือว่าอยู่ใน Ad Network ของ SoundGood เนี่ยหนึ่งครั้งฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ฝั่งเหนือสามารถโฆษณาในฝั่งใต้ได้ฟรีๆด้วยการที่เราใช้ business model อย่างเงี้ยแล้วก็ เรียกว่าอะไร offering อย่างเงี้ยเราคุยมาแล้ว 12 ที่ไม่ว่าจะเป็นทีวีเจ้าใหญ่ VGI นะครับ BMN Marco Media Front TCC Thai Smart Card to Innovation The Mall นะครับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะเราได้ POC จาก Marco MCOT แล้วนี่คือตัวอย่างหลักฐานนะครับผมในขณะเดียวกันในเรื่องของ Milestone เนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดเราได้ 300,000 ในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง prototype ได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำ POC กับห้างร้านต่างๆ ซึ่งเขาสามารถช่วยลงทุนกับเราได้ต่อนะครับซึ่งภายใน 3-4 เดือนเราคิดว่าเราจะ aim เนี่ยให้ได้ cohort 30%กับ user นะครับเสร็จแล้วเราจะขยายที่ larger area กับ Android market ซึ่งน่าจะมี cohort ประมาณ 30%ใน 6-8 เดือน แล้วก็ถ้าเราสามารถมี cohort คงที่ได้เราจะ scale ได้ทั้ง Bangkok หรือว่าทั้งประเทศเลยก็ได้ หรือว่าจะทั้ง AEC ในลำดับถัดไป ซึ่งอาศัย partnership ต่างๆของเรานะครับผมที่มีอยู่ณวันนี้ แล้วก็ estimation ในตลาดใน revenue ของเราภายในระยะเวลา 5 ปี4 ปี 5 ปีโทษทีนะครับ ประมาณ 1,200 ล้านบาทครับ ซึ่งเทียบกับ Line กับ VGI ค่อนข้างจะ in line และ relevant กันครับ